เมื่อวานผิดคิวนะครับ เล่นผิดคิว จมูกบวม ถ้าเกิดมองดีๆจะเห็นรอยแบบ รอยเขาเรียกรอยเขียว เนี่ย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 
ใช่
นี่ขนาดว่าเอาอันนี้ปิดไว้แล้วนะเนี่ย
เนี่ยเหรอ
อู้จุยนั่น นี่นี่ ปวนปวน
เปล่าซะหน่อย
โอ้โห
หน้าอย่างพลอยจะไปทำอะไรพี่โดมได้ลง
หลัก
จริงปะ
หลักฐานมัดตัว นิ้วจิ้มมาเต็มเต็ม
หน้าอย่างพลอยจะไปทำอะไรใครได้
นี่จิ้มแล้วเป็นอย่างนี้
หน้าอย่าง
พี่โดม
เลย
นี้แหละ
ไม่ทำไม่จริง
ตัวดีเลย
นี่จิ้มแล้วเป็นอย่างนี้เลย
นี่นะฮะ โอ้โห นี่นี่อย่างนี้จะเห็นเลยว่าเขียวและบวมมากนะฮะ ก็ผิดคิวกันเนี่ย โอ้โห เขียวเขียวอันนี้มองเห็นเลย ใช่เลย นี่แหละครับ ชีวิตละคร บู ดูดิจมูก
เจ็บไหมลูก
โอ้โห ใช้ได้ครับ ก็เขียวปึ๊ดเลย ไงต้องติดตามชมด้วยครับ ฉากนี้ เป็นฉากที่ผมเหาะไปนะครับ แล้วก็เอาหัวไปโขกกับ กันซะงั้น ใช้ได้